สวัสดีครับผม สวัสดี FC แฟนช่องมหาเฮงพาม่วนครับ เอามื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางรัฐบาลไทยของปู่ดำคำหมื่นได้อพี่น้องเด้อเป็นจังไดงวดวันที่ 16 พฤศจิกาเนาะปู่จะเข้าฝันบอกหรือยัง หรือว่าเป็นจังไดแอดมินตามความคืบหน้าให้เนาะไปรับชมรับฟังนำกันครับ โอ้ พี่น้องเอาสวัสดีคุณแม่ครับผม
จ้าสวัสดีอันโอ้คิดฮอดจะเป็นเงียบคักซั่นเนาะ
<laughs> โอ้ใจเอวแม่อ้าวครับผม
แตกตัวเงียบมิดซีรีโอ้ย FC โทรมา
ครับ
อันแม่มาหาเฮงคือบ่ไปถ่ายทำแม่มานะพากันแชร์ของพาอันนั่นเข้าไปให้เราแชร์เข้าไปกดไลค์กดหยังให้เราโทรมาหาแม่แน่ซั่นดอก
<laughs>
<laughs> เลขต่างประเทศแตกกัน
อ้าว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 
มัน
อ้าว
สามโตสองงวดสามงวดแล้วเด้หาเฮง
สามตัว
แม่น
อันตั้งประเทศบ่แม่
แม่น
โอ้
แต่ว่าอันจุดธูปเปลี่ยนใหม่คือจุดธูปบ่ได้ฝันแหม
โอ้แม่จุดธูป
จุดธูปลองเบิ่งว่าปู่เฮาสิรับรู้บ่แต่ว่าเราก็รับรู้นะเราก็ให้ถือจังซี้นะ
เอาแม่กลับมาบ้านแล้วบ่
ยังบ่กลับวันที่10อัน15ยังค่อยเอาเลขใหญ่ยังค่อยโค้งสุดท้ายให้เพิ่นมื้อนี้เอาต่างประเทศก่อนเนาะ
โอ้ได้ครับผมได้ครับ
เออแม่เป็นห่วง FC เที่ยเพิ่นถือ
อ่า
อัน
มื้อ
แม่จุดธูปดอกแรกเนาะมหาเฮง
นี้บ่แม่
บ่เว้าเรื่องผ่านมาสิเว้าให้ฟัง
โอ้ครับผมครับผม
จุดธูปดอกแรกอันมันเป็น6เป็น4เป็น1แม่ก็เลยพ่อเลยไปเบิ่งเป็นไอ้624พะนะ
โอ้
บัดนี้บัดแม่ย่างไปเพิ่น1มัน4เพิ่นลบออกเพิ่นเหลืออัน
อ่ะ
1อัน641 614มื้อนั้นแตกอันต่างประเทศวันพุธหรือวันจันทร์เนาะสามโตลาง46อีกมหาเฮงเอ้ยหมุนอีปุ้ยก้อยมาหนึ่งอันยังวะ
โอ้ <laughs>
อยู่นำกันกอดกันมาทั้งบนทั้งล่างทั้งสามโตแตกแม่
โอ้
บัดนี้ FC ไผโทรมาก็ได้ผู้ใดบ่โทรก็บ่ได้แนวบ่ได้ออก YouTube เนาะ
ครับผม
บ่ได้ถ่ายทำ
อ่า
บัดนี้เลยจุดอีกดอกที่สองปู่เอ้ยลูกสิไปเกี่ยวข้าวเด้อเด้ปู่ให้เลขเข้าเด้อลูกสิไปเลี้ยงเหล้าไหไก่โตวางสิดอก
ครับ
บัดนี้ธูป079นี่ล่ะมหาเฮงโอ้อัน138
อืม
138
ครับ
ที่มหาเฮงบ่ได้มาทายทำเลขใหญ่ให้เพิ่นนะ
ครับผม
138บัดนี้เห็นก็เลยบอกเพิ่น3ไอ้831นะมันเป็นออก32เนาะ
อืม
FC เลยโทรมาเลขใหญ่ออกแล้วแม่เบิดบ่เบิดแล้วเบิดอะไรใจอยากบอกแม่เปียงตัวใดเลขต่างประเทศพะนะ
เออ
แม่เลยว่าอัดไปเลยอัน38ตัวเก่าเฮาล่ะพะนะมาให้
โอ้
แตกอีกแหม
โอ้แม่นแม่นแม่
แตกอันต่างประเทศให้มื้อแลงเลขใหญ่บ่เข้าแหม
ครับ
บาดนี้ ต่อมา วันจันทร์ติแม่นบ่
ครับผม
วันจันทร์ก็รอกันอีกก็โทรมาอีกได้4สาย5สายเนาะ
ครับ
แม่ขอแหน่แม่ได้ส่ำใดก็เอาได้อยู่ได้กินเขาเว้าไปเนาะ
อ่า
FC ก็เว้าดีดีบัดนี้แม่ก็เลยจุดธูปอีกเดี๋ยวสิจุดให้ดอกมื้อแลงรอเอาโลดแม่ว่าจั่งซี้
ครับผม
บาดนี้ โทรศัพท์มันเด้งขึ้นมาหาเฮงเลยธูปก็079บ่ทันแตกเนาะ
อืม
จุดไว้ลองๆซั่นล่ะอันธูปดอกที่3บ่ทันแตกเดะ
อืม
บัดนี้ซื่อๆโทรศัพท์แม่เด้งขึ้นโทรศัพท์แม่มันอยากมีปัญหาเวลาเลขสิออกแม่นบ่
ครับ
ตอนนั้นมันออก489มันเข้าโทรมันออกเบอร์โทรแม่นี่แหม
โอ้
บัดนี้เด้งขึ้น598มาหาเฮงเอ้ย3ตัวแตกอีก
โอ้
เลขตู้บ่เลขธูปบ่แตกแตกเบอร์โทรแม่ทั้งแตกกันเลขอยู่ในโทรศัพท์บ่ที่แม่นปู่ดำมากดอีหยังเป็นปาฏิหาริย์อีหลีเดะ
โอ้ อยู่ดีๆก็ขึ้นมาที่แม่
แม่นบัดนี้แม่ก็เลยบอก FC เพิ่นโทรมาสายอันอุบลสายใดแม่บุ แม่ว่าอั่นซื้อเอาโลด598พะนะ
อ่า
ต่างประเทศ กับเลขธูป076ก็บ่ออกอีกเด้บัดนี้เลขธูป076ก็แตก598ตรงอัน
อ่าเลย
3ตัวแตกอีกเด้มาหาเฮง
ครับผมครับผมแม่นแม่แม่นอยู่
เพิ่นโทรมาเพิ่นว่าจั่งใดบัดนี้แม่ได้พูดได้โต๊ดพะนะอุ๊ยมาซื้อบื้อแท้เนาะ FC เอ้ยเพิ่นก็มาซื้อตรงๆจับสองประตูก็ถูกหลายหมื่นแล้วแม่ว่า
อ่า อืมอืม
แม่ก็ถึงหัวขวัญนะซื้อบื้อเลย FC
อืม
เพิ่นสิเอาแต่สามตัวเนาะ
อืมอืมอืม
บัดนี้แม่ฝันแล้วเด้บัดนี้แม่เว้าหลายบ่มันบ่พ้อกันโดนเนาะ
<laughs> บ่ไปหยังแม่บ่ไปหยัง
บัดนี้แม่ฝันมาหาเองเอ้ยแม่ฝันว่าอั่นแม่ไปป่นอีปูพะนะบัดนี้ฝันเด้มันฝันคืนก่อนน่ะ
ครับ
ก่อนโตสิโทรมา ป่นอีปูไปหูบักใหญ่บัดนี้แต่ว่าเป็นพญานาคหรือเป็นงูแล่นออกมาน่ะ
โอ้
จักสิเป็นเลขใหญ่เลขต่างประเทศจริงๆแม่ลูกแล่นออกมาแม่ก็เลยว่าสิเอาเสียมสับเพิ่นเพิ่นก็เลยไปตามประสาเพิ่นมันบ่เฮ็ดผู้ใดนะ
อ่า ครับ
บัดนี้โตที่สองเพิ่นแล่นออกมาอีกโอ้ยฉันดอกเลยหูเมีย
โอ้ ออกมาจากหูน่ะ
มันบ่แม่นสิเป็น จากหูใหญ่ๆนั่นล่ะจากแปวแหม
อ่า
มันสิเป็น079หรือสิเป็น 277เนาะเลขธูปสิแตกมื้ออื่นน่ะเนาะต่างประเทศแม่ว่าจั่งซี้
โอ้
ผู้แม่ขึ้นตี 3นะบ่ทันแจ้งเด้
อืม
โอ้ยมางามแท้เนาะเลขวันนี้ซึ่งเก็บเห็ดน่ะ77มันก็ออกดูแล้วเด้เนาะ89ก็ออกดูแล้วแม่ปล่อยเลขใหญ่ไปออก <laughs> ผู้
อ่าครับผม
หมู่นี่ปุยอยู่แต่เลขลาวนี่ ต่างประเทศนี่
<laughs> อันไหนมันก็ได้เงินมันละแม่ครับมันถือก
บัดนี้แม่ก็เลยหลับไปอีกแม่ว่าโอ้จักสิตีตัวใดเนาะพะนะ
อ่า
บัดนี้ฝันจังไห้เด้อบัดนี้มาหาเฮงในคืนเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยบัดนี้
ครับผม
คืนเนี่ย หลับไปเห็นผู้เฒ่าปลายเปียพะนะย่างเฮียงกันผู้เฒ่าอยู่บ้านสองคนแหม
โอ้
บัดนี้ ก็บ่เห็นอันนั้นเพิ่นดอกเพิ่นปลายเปียเนาะ
อ่า <laughs>
แม่เสี่ยงวางใดรู้บ่ก่อนสิหลับแม่ตี 3แม่ว่าแม่ตียากแต่ว่างูก็ตีง่ายดอกเนาะ77เนาะ
ครับ
บัดนี้แม่ว่าคันสิออกเลขธูปแตกเลขธูปมื้อนี้
72
ก็ให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นให้ลูกมีแนวใดมีทองมีได้หยังซี้นะ
อืม
คันได้ทองเส้นบักใหญ่มาหาเฮงเลยบัดนี้
โอ้
ได้ทองสิแม่นใหญ่นี่แม่นน้อยเนาะแตกมื้ออื่น3นู่นนี่ก็แปลว่าแตกเลขลาวไปต่างประเทศเด้อซั่นเนาะ
โอ้ครับผม
บัดนี้แม่ก็เลยอั่นลูกเมีย โอ้ซั่นเนาะฝันว่าได้ทองมันดีเด้มีแนวใดเพิ่นให้แล้วเด้เลขธูปสิแตกมื้อนี้บ่ฮึ
มื้อนี้นะแม่คันว่าต่างประเทศ
มื้อนี้เด้เนาะ
วันที่8 เนี่ยครับ
นี่ล่ะแม่เว้าผิดแม่นมหาเฮงคือ079
โอ้
079เขียนให้แม่แหน่
ครับผม
บัดนี้ก็ ธูปดอกจุดมื้อเช้านี้อีก985นี่บัดนี้
อ๋อ
ซึ่งมันก็เป็น598ตัวเก่าที่แตกสามตัวนี่
อ่า
อันสลับไปสลับมาแต่ว่าบ่ต้องสลับดอกคือว่าแม่มัก985มื้อเนี่ย
985
อันนี้สิลงอันเลขใหญ่ให้เพิ่นนำบ่อัน 277
ครับผม ตัวไหนก็แม่
277นั่นล่ะ
โอ้ที่ว่าอันเห็นงูนี่ติ
แม่นกับอันผู้เฒ่าอัน ผู้เฒ่าไปเปียเอาอันต่างประเทศถ้ามันเลขปองแม่955ซะไป
อืม
ยืนสองคนแล้วก็ตายเปียแม่ตีเป็นผู้เฒ่าเก่าเนาะ ก็ลงเป็นต่างประเทศลงเป็นไทยนำให้เพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่นำโลด
อ่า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  เป็น
955นั่นแม่มั่นใจอยู่อาจสิแตกเลขใหญ่บ่จัก
955
แต่ว่าเน้นเลขต่างประเทศเลขลาวมื้อแลงแหน่มหาเฮงเลขต่างประเทศแม่นบ่ผิด079เนี่ย
ครับผม โอ้ อ่า
ว่า <laughs> ยังโหหลายโหมันกระดุน
<laughs> อัน
076วันนี้กลับหัวให้เพิ่น
อันรัฐบาลไทยตัวไหนก็แม่
อันงูใหญ่แน่ดอกจากงูเด้พญานาคนี่สิไปเจ็ดสู่อัน277เด้
โอ้277
แม่น277 279เป็นสีดาพญานาคให้เป็นเก้าปีนี้มันเฮงมันมีตั้งแต่เก่าเด้เลยว่ะ
อืม
มาแต่เก่า
ครับ
บาทนี่ก็07อัน277 279เลขตั้งอันเลขไทยเฮาเด้อ
อ่าอ่าอ่า
แม่นกับอัน955นำแน่เพราะว่าผู้เฒ่าสองคนยืนเฮียงกัน
อืมครับผม
แม่นบัดนี้แม่สิบอกกันเลข อันต่างประเทศมื้อแลงนี่บัดนี้
อ่า
เขียนไปต่างประเทศอ่ะ
ครับครับเขียนร่วมกันเลยนะแม่มันมีโอกาสออกได้บ่ทุกตัวเด้
แม่น
เพราะว่าฝันมันฝันเพิ่งฝันคือกัน
เน้นต่างประเทศให้เพิ่นแน่อัน
ครับ
079แน่เพราะว่าแม่เสี่ยงเลขธูปเมื่อคืน
โอ้
กับอันหู <laughs> แตกสามตัวมื้อแลงน่ะ 079มันแตกยาก
โอ้ อืม
อันนี้กับอัน958เท่านั้นล่ะ
อ่า โอ้
เลขตองให้เพิ่นแน่ตองกับ77นั่นล่ะไม่ให้นางเฮาล่ะแค่มันแตกกันนั่นมื้อแลงเนาะ
ครับผมครับไปได้หมดแม่ไปได้หมด
แม่น
เพราะว่า
77นี่ล่ะจ้ะ77ก็คือเลข7กับเลข1เป็นตัวเดียวกันเลขตองเอา11ใส่นำแน่
อืม
นั่นล่ะก็สิบ่หลายตัวดอกมื้ออื่นเพิ่นยังปล่อยหลายดอก
อืม
ของแม่ตัวหนึ่งสองตัวหนึ่งดอก
อืม
เอาจั่งซี้เด้อวันที่15แม่สิไปบ้านไปหาปู่ดำไปจุดธูปหน้าศาลเราเลยให้มันได้คักๆเด้อเลขใหญ่เด้อ
ครับ โหครับผม
บัดนี้โทรหาแม่
ครับ
ไลฟ์สดโทรหาแม่นั่นล่ะเอาเลขใหญ่ให้เพิ่นบัดนี้เข้าอยู่ดอกเพราะว่าแม่สิไปหาเพิ่นเลี้ยงเราหายใกล้โตแล้วบัดนี้
อื ม อ่าก็เกี่ยวเขาก็ดีแล้วแม่เนาะ
แตกอยู่ แม่นเอาเบอร์โทรลงให้เพิ่นอีกนำแน่แต่เพิ่นโทรมาเอาอั่น สามตัวตรงๆผู้เพิ่นบ่ได้เบิ่งแต่เพิ่นบ่ได้เบิ่ง
เอาบอกเลยแม่บอกผ่านจอนี่เลย
เออ080
ครับ
002
อืม
7389
ครับผม
โอ้ยแม่ลืมเว้าอีกกันมื้อนั้นโทรศัพท์เด้งขึ้นมื้อออก717แหม เด้งขึ้น971นี่ได้มาหาเฮงแตกอีกเด้ง171นั่น
ครับ อื
โอ้ยตายตายจังเนาะ
ม อ่า
เอาให้แตกอีกเด้อมื้อแลงให้มาถ่ายทำให้แตกให้เฮงให้ปัง
เออเอา
FC ได้ใช้ได้คืนได้ไงบ่ถือกันเนาะ
อ่าครับผม
อ่าเอาส่ำนี้เนาะ
ครับผมขอบคุณคุณแม่หลายครับ
เอาให้โชคดีให้
อ่า
มาเฮงๆปังๆเด้อ
ครับผมสวัสดีครับ
ฝันดีแล้วล่ะเอา
เอา
15อย่าลืมเด้อล่ะย้ำอีกก่อน
ครับ ครับผม
เอาส่ำนี้ล่ะจ้ะมาหาเฮง
เอาสวัสดีครับ
จ้าจ้ะ
เอาตามนั้นนะพี่น้องเด้อเอาไป ต่างประเทศก่อนก็ได้เพราะว่าคนของคุณแม่นี่ฝันเพิ่นจะออกต่างประเทศก่อนเนาะก่อนจะฮอดไทย แต่ว่ากับไทยกับพี่น้องก็เร่งเบิ่งเอาไปเสี่ยงเอาไปฝันเบิ่งเด้อตามนั้นครับผมขอให้เฮงๆปังๆนำกันครับสวัสดีครับ